ฉันนั้นต้องการเขียนตำนานในหัวใจ เพื่อการกลับไป นานเท่านาน สิ่งที่ฉันทำไป จะเป็นเส้นทางให้ข้ามผ่านสู่จุดหมาย ที่ตั้งใจ ด้วยตัวฉันเอง
โอเค เรียบร้อยขึ้นมา <laughs> มาขยับเข้ามา ของพวกเราเหลืออีก 1 2 3 4 5เดี๋ยววันนี้เลข5จะหายไป ก็จะเหลืออีก4วัน สำหรับ AF5 แล้วก็สำหรับ เสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ก็จะไปเกิดขึ้นที่ไหนนะเราจะไปเล่นที่ไหนนะ
Impact
ที่ Impact Arena เคยเข้าไปดูมาก่อนไหมรอนเป็นคนหนึ่งรอนตอบผมแล้วไม่เคยเข้าไปดูงานในนั้นมาก่อนกู๊ดเคยเข้าไหมไม่เคย
อะไรครับ
เคยเข้าไปมาก่อนไหมไม่เคย
งานในหลวงนะ
ไม่รู้เคยเข้าไปดูอะไรก็ได้ในนั้นอะ
ผมจำไม่ได้ว่าในหลวงใช่อิมแพคป่ะ
ใช่
เออ
ใช่แต่ว่างานในหลวงจะมีอยู่หลายโซน
อืม
แล้วก็จะมีโซนหนึ่งที่อยู่ใน Impact Arena ไม่แน่ใจใช่ไหม
จำไม่ได้
เอาจำไม่ได้นะโอเค เข้าไปหรือยังไม่เข้าไปไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่ผมรู้แค่ว่าที่ผ่านมาสำหรับคนที่เข้าไปในนั้นมันก็จะเป็นช่วงนาทีที่ยิ่งใหญ่ของแต่ละคนในจังหวะชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ไม่ธรรมดาในนั้นไม่ธรรมดา มันเป็นเวทีที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันไว้เหมือนกัน สำหรับคอนเสิร์ตถ้าเป็นไปได้ สำหรับนักร้องสำหรับศิลปินก็อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะเข้าไปเล่นในนั้น แล้วก็โอกาสก็มาถึงพวกเรา5คน ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะ คนหนึ่งร้องประมาณเพลงของเรายาวสักประมาณเท่าไหร่4 นาทีถึงไหม2 เพลง8 นาที ไม่รวมเพลงนักล่าฝันคนล่าฝันเนาะ8 นาที กับช่วงชีวิตที่เราจะขึ้นไปร้องบนนั้นนะ คุณนนท์รู้สึกแค่ว่า จะมาถึง8 นาทีอันนี้ได้อะ มาจากกองเชียร์พวกเราทุกคน มาจากทุกๆคนที่เชียร์พวกเราอยู่ ดังนั้นช่วงนี้คุณนนท์อยากให้ พูดถึงแฟนคลับเราหน่อย ที่ทำให้เรากำลังจะมีช่วงเวลา เสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ใน8 นาทีในวันเสาร์นี้เริ่มที่ใครก่อนก็ได้ ถึงคนที่เชียร์เราถึงคนที่เราไม่รู้จักถึงคนที่ ช่วยโหวต ถึงคนที่ทำให้เรามาถึง ไม่รวมไม่เกี่ยวกับครอบครัวนะ นี่เฉพาะกองเชียร์อย่างนี้ ใครพร้อมก็โอเค
หัวเดียวเลย
อะไรได้เลย
ก็ ขอขอบคุณสำหรับโอกาสอันยิ่งใหญ่เป็นเกียรติมากครับที่จะได้ขึ้นไปที่นี่ครับ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่า ในชีวิตจะมีวันวันนี้ครับ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับมันเป็น อะไรที่ รู้สึกดีมากครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ กำลังใจแล้วก็คะแนนโหวตทุกๆคะแนนครับ ไม่รู้ว่าการขอบคุณไปมันสำหรับปั๊มมันจะน้อยไปหรือเปล่าแต่ว่าพอถึงวันเสาร์แล้วปั๊มจะทำโชว์ปั๊มออกมาให้ดีที่สุดครับแทน คำขอบคุณ จะออกไปกับเพลงทั้งสองเพลงที่ปั๊มเลือกมาครับ
ครับ ใครต่อก็ได้
ได้
ได้ค่ะ
ก็ <coughs> ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ไม่ว่าจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักค่ะที่ช่วย โหวตให้หนูได้มาอยู่ถึงวีคสุดท้ายค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ถึงวีคสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆวีคที่ผ่านมา หนูอาจจะทำในสิ่งที่ ยังไม่ดีพอเท่าที่ตัวเองคิดไว้อะค่ะ แต่ว่าวีคนี้ คิดว่ามันเป็นวีคสุดท้ายแล้วก็คงแบบทำเต็มที่ถึงแม้ว่าเพลงมันจะยากมากค่ะ แต่ก็จะแบบ ทำให้เต็มที่ทำให้ทุกๆคนเห็นว่า สิ่งที่ทุกคน ให้มาเพียงแม้แต่โหวตเดียวก็แบบมีค่าสำหรับหนูมากค่ะ
อืม
ก็จะทำเต็มที่ถึงแม้ว่ามันจะยากขนาดไหนค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยโหวต
อืม
ให้แล้วก็ให้โอกาสหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ได้ ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคะแนน ที่โหวตให้ครับจนมาถึง สัปดาห์สุดท้ายและสัปดาห์ที่12ครับ สำหรับคนที่มีความฝันแล้วคือมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากครับ ที่แบบ ได้ก้าวเข้ามาสู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็สามารถ ใช้ชีวิตจนอยู่กับ12 สัปดาห์ได้เรียนรู้จนครบครับ แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นเวทีที่แบบ มันคือเวทีระดับที่แบบนักร้องระดับโลกก็มาขึ้นที่นี่ครับ แต่พวกเราก็ยังเป็นแบบว่าแค่ เรากำลังเรียนอยู่ครับกำลังแบบศึกษาจะแบบพยายามเป็นศิลปินอยู่ครับแต่ว่าเราก็ได้โอกาสตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดไม่มีคนที่แบบ คอยแบบ ส่งคะแนนโหวตมาให้ครับ ส่งกำลังใจมาให้อย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมาถึงวันนี้ครับก็คือ สัญญาว่าจะพยายาม ทำให้เต็มที่ที่สุดครับจะพยายามเอาศักยภาพที่ตัวเองมีครับ ออกมาทำโชว์วันเสาร์ที่แบบมีโอกาสได้ขึ้นเนี่ยวันเสาร์ในที่ Impact เนี่ยครับเป็นครั้งสุดท้าย ก็สัญญาว่าจะทำแบบให้เต็มที่ที่สุดที่ทุกคนแบบช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้แบบเราได้มีโอกาส มาถึงแบบ สัปดาห์สุดท้ายอยู่จนครบจนปิดบ้านเอมาในครั้งนี้ครับขอบคุณมากจริงๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ แต่ก็อยากจะขอขอบพระคุณแฟนคลับ ทุกๆท่านนะครับที่ โหวตให้ อยู่ต่อจนถึงวีคสุดท้ายเนี่ยครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่ ที่ออกไปแล้วแล้วก็แบบทุกท่านก็ได้เสียง ซับ <laughs> ส่วนบุคคลส่วนตัวของท่านนะครับโหวตให้นัทแบบได้กลับมาในบ้าน AF อีกครั้งนะครับ แล้วก็ พอได้กลับมาแล้วนะก็แบบตั้งใจไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องเต็มที่ไม่แพ้ตอนที่อยู่ นะก็แบบทำเต็มที่มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ได้กลับมาจนถึงตอนนี้ได้อยู่จนถึงวีคสุดท้ายแล้ว ก็ ไม่รู้แต่อะไรนอกจากขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆเลยครับที่โหวตให้ผมอยู่ต่อทุกกำลังใจแล้วก็ทุกเสียงเชียร์ในคอนเสิร์ตแล้วก็ทุกโหวตที่มาจากไม่ว่าจะดูจากที่บ้านหรือว่ามาดูที่คอนเสิร์ตนะครับ ก็สำหรับนัทแล้วเนี่ยแบบ Academy Fantasia ก็เป็นสิ่งที่นัทใฝ่ฝันมานาน